จะอัปเดตแล้วครับ อีกห้าวิห้าสี่สามสองหนึ่งโอเค yippee ดีใจมาก ทุกคนทำไมมันแปลกๆ Chicken Zombie โอ้ ใครอยู่ตรงอัปเดตนี้จะได้ Chicken Zombie มาอ๋อมีคัสซี่ด้วย โอ้โห นี่ทำไมเป็นแบบนั้น เหมือนน่าจะ lag นิดหน่อยแหละ ไม่เป็นไรหรอก นี่ นี่ โอ้โห เป็น chicken farm เนี่ยเป็นแบบเหมือนแบบคนทำฟาร์มที่กลายเป็นซอมบี้ เฮ้ย อะไรอะเอาตื่น เดี๋ยวตกยังไงอะมันไม่มีใครทำตกหรอก นี่ เอ้า เอาโห เปิดโหมด เปิดโหมด เปิดโหมดเลือดเลยนะครับนี่หนีหนีไม่พ้น โดน นี่ครับ ตายเลย ตัวนี้คืออีเวนต์ใหม่ Bloodlit หรือว่า Blood Night นะครับ จะทำให้แบบเรา นี่ครับผมก็ได้ chicken นี่มาครับ ครับ you just got a chicken zombie นี่ครับมีนี่ด้วยหู mysterious crate what could be inside เนี่ยครับ banana นีนูนีนูนีนีนี seed blood hedgehog มี blood kiwi ด้วย โห ซื้อให้หมดเลย เราไปวางไว้ที่บ้านเรากันเลยครับ โอเค plant ไปให้หมดเลยเห็นไหม Beanstalk fruit is my fave นี่ค่ะมี Beanstalk fruit มาใหม่ด้วย ไหนดูสิ หูจริงด้วยไม่ได้หลอก มี Beanstalk seed มาใหม่โอ้ราคาแพงอยู่อะนี่มี fruit in the garden mutated moonlit moonlit ไม่ blue บะ bloodlit โอ้ย ชื่อกับสับสนมากเลย ดูซิมีอะไรใหม่ไหมใน Clear Shop ไม่มีก็มี Favorite Tool ผมลองซื้อบัวรดน้ำไปรดให้ Blood Banana ดีกว่าครับ เขามีอีเวนต์ดิสโก้ก่อนที่จะอัปเดตด้วยนะครับเขา developer เขาบอกให้เก็บไว้แล้วผมก็เก็บไว้ ผมได้ Glow Shroom ได้ Pepper แต่ว่าราคามันก็ไม่ได้แบบถูกๆเลยนะ All the blue top is in the middle of the map นี่ ก็อยู่ที่กันก็ยังมีนั่นอยู่เนี่ยโอ้โหเนี่ยเรามาลดกันเรามียี่สิบเนี่ยโอเค เดี๋ยวเจอกันตอนโตเลยครับ โอ้ยผมลดจนโตแล้วนะครับ นี่ครับเขาบอกด้วยว่ามี อันที่โดน Bluelit แต่ผมเอาไม่ได้อะ ทุกคนครับ ผมเจอ ผมได้แล้วครับ mango ที่เป็น moonlit bluelit นะครับ โอ้ยติด moonlit ไหนอ่ะ เดี๋ยวเราผมหาเจอก่อนนะครับ เจอแล้วอะครับ นี่ครับ bluelit แวน ช็อกเก็ตด้วย mango โอ้โห นี่ครับมี mysterious crate เดี๋ยววางไว้ครับ นี่โอ้ mysterious crate โคเม cosmetic update นะครับ โอ้นี่ครับ ลืมบอกเลยเขามี thunder ใหม่ด้วยอู้ อันนั้นน่าจะจุดจุดจุด ดูซิราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ ดูลินเขาให้ขายเนาะโอ้ล้านหนึ่ง เดียดีอะ ถ้าเกิดแบบคนที่มีเงินเป็นแสนแล้วก็มีแบบ โอ้อยู่น่าจะดี ถ้ามีพิกท็อกซึ่งผมอยากซื้อมากเลย โห ฟ้าผ่าความจริงมีมีเพลงด้วยนะคือ จะได้กันแหละ ทุกคนครับผมจะลองดูครับว่า blood banana เท่าไหร่ครับห้าพัน ก็แพงกว่าแคคตัสหน่อยอะแต่ว่าถูกเกินอะ ต้องประมาณหมื่นกว่าถึงจะคุ้ม มันก็ต้องแล้วแค่สองแสนเองอะ Trick up my sleeve I want more Trick up my sleeve เพลงไงอะ สำหรับวันนี้ก็พอแล้วครับ เจอบ๊ายบายเจอใหม่คลิปหน้า